อ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลง ลงก่อนค่ะขอมือก่อน ขอมือก่อน ตังขอมือสิ ตังก็นั่งลงก่อนได้ไหมเวลาสอนน่ะ ค่ะลูกเก่งมาก เก่งมากตังนั่งลงก่อนแล้วขอมือดีๆอ่ะ ตัง ตังแม่ขอมือดีๆอ่ะตังนั่งลงได้ไหมลูก โอ้ยอ่ะออมนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงลูกเก่งเก่งเก่งนั่งลงค่ะลูก อ่ะพี่ตังมา พี่ตังนั่งลงก่อน โอ้ย อันนี้ น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก เฮ้ยเก่งมาก เก่งมาก นั่นแหละลูก นั่นแหละ อุ๋ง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  โอ้ยอุ๋งอุ๋ง น่ารักจังเลยดึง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  ไหนตังดูสิขอมือหน่อย ตังขอมือหน่อย ตังก็นั่งลงดีๆได้ไหม อ่ะนั่งลง โอ้ยตังเอ้ย